เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูความอลังการของที่นี่ครับว่าขาหมูหมั่นโถเป็นยังไงนี่ขนาด sample คือแค่หมั่นโถซึ่งตอนนี้ลุงมานี่ก็เกือบเย็นแล้วตั้งแต่เช้ามีเยอะมากมายก่ายกองมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุยกับคุณพี่เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับไปซึ่งบอกเลยถ้าสมัยก่อนเนี่ยไอ้ขาหมูเนี่ยมันใครๆก็มีแต่คำว่าขาหมูไร้มันเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เป็น เป็นขาหมูไร้มันจริง ๆ นะคะ จะมีหนังกับเนื้อ ขาหมูจะมีมัน มีหนังแล้วก็มีมัน
ใช่
แล้วก็มีเนื้อ ใช่ไหมคะ
อ่า
แต่อันนี้จะมีแต่หนังกับเนื้อ
แล้วแล้วน้ำมันเอาไปไหนอ่ะ
เราจะทอดจนหนังกรอบ แล้วเราถึงจะมาต้มค่ะ
อ๋อคือลีนจนแบบตัวมันหายไปหมดเลยแล้วถึงมาต้มอีกครั้งหนึ่งมันก็หายไปเองแล้วตรงเนี้ยแล้วหมั่นโถเนี่ยเห็นนี่ขนาดคร่าวๆที่ตอนนี้เย็นแล้วประมาณ
หายหมดค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสี่ โมงแล้วถ้าตั้งแต่เช้านี่แน่นไปหมดทุกวันไหมอย่างนี้
ถ้าวันธรรมดาก็จะน้อยหน่อยถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย
น้อยหน่อย อันนี้นี่ก็เลยขนาดวันธรรมดานะน้อยหน่อยแล้วนะเออประมาณสักกี่ลูกฮะ
ค่ะ วันหนึ่งประมาณ ห้าหกร้อย ลูกอะค่ะ
ห้าหกร้อยลูกซึ่งมันก็แปลกนะขาหมูเราต้องกินกับหมั่นโถไปกินกับซาลาเปาก็ไม่ได้บางคนก็งงหมั่นโถคืออะไรหมั่นโถก็คือซาลาเปาไม่มีไส้อ่าง่ายๆเลยหมั่นโถลูกใหญ่ๆนุ่มๆเลย
ค่ะ ไม่มีไส้นะ
โอ้ไม่มีไส้จิ้มกับนะ
ค่ะ จิ้มกับขาหมูค่ะ
กับขาหมูที่เป็นซอสมันนะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อร่อย
สวรรค์เลยว่ะตอนนี้เราดูหมั่นโถไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูขาหมูในครัวครับไปโอเคนี่เลยครับอย่างนี้ตั้งแต่เช้าเลยได้กี่ขาเนี่ยฮะวันหนึ่งเนี่ย
เอ่อ แล้วแต่อะค่ะ วันหนึ่งเราจะต้ม สอง หม้อนี้
อ๋อนี่ไงคือเขาว่าเอาไปทอดให้กรอบแล้วหนังมันจะย่นประมาณแบบนี้
ค่ะ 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 ๆ
มันจะไม่ตึงตอนทอดเนี่ยน้ำมันมันจะลีนออกหมดเลยตัวหนังมันจะไม่ยุบมันก็เลยทำให้ดูแบบหนังมันจะย่นแบบนี้ครับ
เราจะใช้ขาหน้าทั้งหมด ขาหนึ่งก็ตกประมาณโลครึ่ง ประมาณเนี้ยค่ะคือเทคนิคการต้มอะนะคะ
โลครึ่งนะ
เราไม่ได้ต้มวันเดียว หม้อหนึ่งเนี่ยเราจะต้มได้ ห้าสิบ ขา พอเราต้มใส่ อ่า เตาถ่านน่ะ ใส่ถ่านไปเต็มเตาอะ ใส่เครื่องอะไรเสร็จ ต้มเสร็จ แล้วเราก็จะปล่อยให้ถ่านดับ แล้วพอรุ่งเช้าขึ้นมาเราก็จะกลับเอาข้างบนลง เอาข้างล่างขึ้น
แล้วต้องจุดไฟอีกทีไหม
ก็ต้มใหม่
ต้มอีกรอบหนึ่ง
ต้มอีกรอบหนึ่ง
ให้ดับอีกรอบหนึ่ง
จนกว่าข้างล่างมันจะนิ่ม แต่ข้างบนน่ะใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้ใช้แบบไม่ต้องตั้งเวลากันเลยนะถ่านเต็มเตาขาหมูเต็มหม้อทิ้งไว้หนึ่งคืนจนถ่านมอดรุ่งขึ้นอีกวันพลิกกลับอีกครั้งหนึ่งเสร็จเรียบร้อย